สวัสดีครับผม วันนี้ มาฝากผู้นานนะครับอ่า ส่งแบบส่งกระต่าย อ่าจะส่งพรุ่งนี้นะครับไป ส่งกล้ากับอ่าถาซาลา นะครับส่งกระต่ายก็คือกันนี้มีที่หนังแต่ว่าลูกค้าเน้นวิ่งลังถนนนะครับ ก็เป็นรอเลียบเลยก็ไม่ทุ่งมาก อ่า กันนี้ผมในหลายเฟืองท้ายไว้ให้แล้วนะครับก็คือหลายเป็นเฟืองที่ว่าเหมาะสำหรับวิ่งลังถนนแต่ก็ใช้งานนักได้ด้วยนะครับ อ่าประมาณชมรบกันครับผม นะครับปูพื้นไม่ไกลเนอร์กันนี้เน้นเป็นมีที่หนังครับ น่าจะวิ่งในลาดนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นหัวข้างนะครับอ่าแบบ บรรทุกปาล์ม อ่าแล้วก็เป็นยางรถไถนะครับคอร์ซี่โอตานิอ่า มีกลองเครื่องมือสองข้างครับผม ลูกไปใส่น้ำกินข้างนี้ไว้ใส่ประเจเครื่องมือนะครับ อ่าแล้วก็ มีปักเจ้าหน้าครับผม อ่า คันนี้ช่วงหลังจะ จัดอ่าเฟืองท้ายอีกรุ่นนึงนะครับเป็นตัวที่จะนักโดยเฉพาะครับผม อ่าเราไล่ระบบแหวหมดครับอ่าดูช่วงหลังนั่นเลยครับผมมีแนบบรรทุกแนบไม่เรียบร้อยครับ จะจะย่อยส่งหัวบนต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวคิวต่อไปก็ จะส่งวันไหนจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม ขอบคุณมากครับ